วันนี้หมอจะมาสอนวิธีการอ่านค่าสายตาให้ฟังกันค่ะ เริ่มต้นตัวแรกนะคะ R กับ L คือค่าสายตาขวาและซ้ายค่ะ บางทีเราก็จะย่อเป็น โอ ดี กับ โอ เอส นะคะ อันที่สองคือ เอส พี เอช หรือ Sphere ค่ะ อันนี้คือกำลังของค่าสายตาหน่วยเป็น ไดออปเตอร์ค่ะ อันที่สามก็คือตัวบวกกับลบค่ะ บวกเนี่ยคือค่าสายตายาวนะคะ ส่วนลบคือค่าสายตาสั้นค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือคนนี้มีค่าสายตาหนึ่งร้อยอะค่ะ แบบที่เราเรียกกันหรือว่าหนึ่งไดออปเตอร์ค่ะ อันต่อมาก็คือ cylinder ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเป็นบวกหรือลบก็ได้นะ อันนี้ไม่ไม่ significant ไม่ serious นะคะ แล้วก็ตัวค่าสายตาเอียงอะค่ะ มันก็จะมีองศาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือตัวย่อ axis ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคำว่า add ด้วย add เนี่ยคือค่าสายตายาวตามวัย ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นน่ะมีอายุประมาณสัก สี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านค่าสายตารวมๆอย่างตัวอย่างคนนี้นะคะ มี sphere ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือคนนี้มีค่าสายตาสั้นประมาณ หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็มีเอียง cylinder ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แปลว่าคนนี้มีค่าสายตาเอียงร่วมด้วยที่ ห้าสิบ ค่ะ และนอกจากนี้คนนี้ยังมีค่า add อยู่ที่บวก หนึ่งร้อย ก็คือคนนี้มีค่าสายตายาวตามวัยที่ หนึ่งร้อย นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่านกันได้ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามหมอหรือว่าเข้ามาปรึกษาที่ร้านแว่นได้นะคะ